เยี่ยม เสี่ยอาร์ตหลังเขา สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมสมบัติ ดั้มซิ่งครับ พามาเบิ่งมาชม M108 ครับ คูโบต้า ปรับแต่งหน้าดิน ไล่กองดินครับ ปรับระดับ น่าจะความสูงของระดับบ่ได้นะครับ เอา โอ้ย โอ้ย เอาเข้ามาถมอีกรอบครับ แต่ว่าย้ายห่างๆ น่าจะประมาณ 50 เที่ยวนะครับ เพื่อไล่ระดับ เอาเบิ่ง M108 ครับ Direct Injection พลัง 108 ครับ V3800DI 108 พลังม้า 3,769 ซีซี รอบเครื่อง 2,600 รอบต่อนาทีนะครับ ระบายความร้อนโดยน้ำ 16 เกียร์เดินหน้า 16 เกียร์ถอยหลังพี่น้อง จะมันหลายคักเกียร์ก็ได้ รูปทรงสวยงาม คล่องโตครับ บ่ต้องเหยียบคลัตช์ยาก เดินหน้าถอยหลัง โชว์ฝีมือการขับโดยเสี่ยอาร์ตหลังเขาครับ ถมเพิ่มเรื่อยๆครับ เพิ่มเรื่อยๆพี่น้อง อยู่กับทีมงานเสี่ยเล็กมื้อนี้ คือเก่าพี่น้อง ทะลุไปประมาณเกือบ 300 เที่ยวแล้ว สำหรับงานถมที่ ฮ้านบั้งไฟ ที่นี่หนองกุง พี่น้อง โอ้หางแปดครับ ไถหน้าหดเบิ่งเด้พี่น้องเอ้ย หางแปดนี่คือสิจวดจวดจวดคือสิเข้าดีครับเพียงหลายๆ ใบดันนี่2 เมตร 40ครับ8 ฟุต น้ำหนัก4 ตันพูนละพี่น้องสำหรับรุ่นนี้ M108 ฮะ ใส่เบิ่งหมองใดได้หยังอ่ะนะ ฮะ เอาบักกวากว่ะ บ่เอาดอกหน่วยเดียวมันหน่อย <laughs> ตั้งมาเก็บบักกวากก็เชื่อบ่ดิ โอ้มาเลี้ยงควาย โอ้ บ่เลี้ยงแต่ควายเนาะเอาอยู่บักกวากน่ะ เพิ่นสิเฮ็ดหยังบูพี่น้อง บ่ได้ถามเพิ่นดอก เพิ่นสิเฮ็ดเฮือนหรือว่าเพิ่นสิเฮ็ดอีหยังบุนี่ สิถมเบิดละพี่น้องพุ่น ส่วนไฮ่นาไฮ่พุ่นเพิ่นก็สิถมคือกัน แต่ว่าเพิ่นรอเบิ่งซะก่อนนะครับ งบประมาณ ดูงบประมาณก่อน เอาเฉพาะไฮ่นี่ซะก่อน ไฮ่เดียวซะก่อน ให้มันได้ระดับนะครับ แล่นเป็นมื้อที่สองครับ บ่ได้แล่นนำหมู่ดอกพี่น้องเอ้ย ส่วนผม รถผมก็เฟืองท้ายแตกแต่มื้อวานครับ แล่นได้ 12 เที่ยวเรียบร้อยแล้วผม มื้อนี้ไปหาซื้อเฟืองก็บ่ได้จ้อยพี่น้อง ไปทางหนองแปนพุ้นละนะครับ กาฬสินธุ์ แถวบ้านบ่อทางพุ้นละ บ้านหนองแปน บ่มีซ้ำพี่น้อง เฟืองที่ต้องการนะครับ ก็เลยต้องจอดต่อไปจนกว่าสิหาเฟืองได้นะครับ แล่นงานทางนอกกะแล่นนะครับ ปกติกะแล่นสี่คันครับ กับผมหนึ่งคันนะครับ เป็นสี่ มื้อนี้แล่นสามคันครับ ขาดไปหนึ่งคันพี่น้อง โอ้ แฮงดีครับพี่น้องเอ้ย ดันกองดินนี่ สบายสบายครับ พลัง 108 คูโบต้า รูปทรงสวยงาม ไผๆก็อยากได้จับจองเป็นเจ้าของครับ ใช้กับงานใหญ่ๆ งานหนักๆ สบายพี่น้อง บ่ว่าสิไถไฮ่ไถปลูกอ้อย หรือว่าไถไฮ่ไถนาฮุด ดันกองดิน สุดยอดสำหรับ M108 นะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง ขอบคุณผู้เข้ามารับชม ทางช่องยูทูบสมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ ก็อยู่กับทีมงานเสี่ยเหล็กคือเก่ามื้อนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอให้มีความสุขสุผู้สุคน สุขๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ ตลอดปี 2569 พี่น้อง จัดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมโดยโชเฟอร์อาร์ตนะครับ เสี่ยอาร์ตหลังเขา จัดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมมื้อนี้สำหรับ M108S พ้อกันคลิปหน้าครับ